คอยแล้วแม่คอยแล้ว
โอ้ย
เออเอานั่งเราเนี่ย
จะมานำเขาไปอย่างน้อง
งาน
นี่สายย้อนควายโพด
มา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 
เดี๋ยวกัน เรื่องงานเบิ่ง
เพิ่มน้ำหนักเลยเด้อ ลูกนี่เออนี่ยังดี
เอา
เอาอีก
ขันบ่
มาไหนแห้ง
ตัวจำน้ำ
เบื่อเมื่อวานเลย
ๆเขามาในกลุ่ม
หนักได้ยุ่นบ่
เรา
นี่แหละเขามาในกลุ่มรถ
เอาหันละ
เรียน
เอา
นี่แหละ
แหมรับเยี่ยม
เอาเข้ามาอีกแม่น
เป็นควายมาหอนะมึงอ่ะ มึงต้องออกแห้ง จังน้อยแต่มึงอยากกินเรา กันเขาได้ลูกนึงเขาตายเลยได้ที่น้ำ
สวย
ที่น้ำ
ดีแม่ท็อปดี
กันที่น้ำเขาได้ลูกนึงตายเลยเนี่ยแบบนี้
ท็อปท็อปดีท็อป
ตามตามตาม
เก่งซะเล่นเก่งแห้งน่ะ
ไม่อ่านใกล้บ้านใกล้บ้าน
ยังไงออก
โอ้หันไหนโอ
เฮ็ดเฮ็ดยังบ่ได้เลย
้
เออไกลไว้ดิไหม นิ่งกันเราซ่านั่น
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยว
โอ้ย
ไม่ใช่ที่อยู่ไม่ใช่ที่อยู่
ข้านี่ไหม
เขาอ่านเกมมันสิมีสถานการณ์ด้วย
คำว่าเอาเหล่าสู้สร้างใจครับเนาะ ผู้ห้านี่
นี่ว่าของเดียว
เออ
ยังไง ไอ้ที่สู้สู้เขาดีป่ะนี่
ของจริงเนี่ยของจริงเนี่ยเปลี่ยนเนี่ย
เอา นั่นละเราเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เนี่ยกันว่าเอาเราไม่ใช่หรอกันเอาเราอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราเราเป็นสัตว์ที่ดีเราอ่ะ เราอะเรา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 
มันบังบ่กวาบ
บางบ่นะกอบถือลูกเจ้าของเด้อ
สวย
โอ
ตีตองบ่มีบั
เอา
้ย
งตีจอดบ่มาที่นี่เนี่ยตัว
เขาว่าปองนี่แห้งๆนี่
แกรับไปแล้วแกรับไปแล้ว
บักจอดบักจอดอ่ะ
รับสามไปดิ
ตะกอบแล้วหมดแล้ว
เขาว่าปองนี่เด้อนี่แห้งๆนี่
มาได้ตะกอบหมดแล้วเขาเลยโอ้เอาจะไปกำลูกเขาจะใส่เด้อ
แห้งๆเด้ออย่าโยนควาย
ว่าตำมึงของแล้ว
เออ
นี่ละ
เออตำ
เออตาม
นี่ละเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าของเปลี่ยนเนาะ
ตาม
บัวบัวบัว
ตามตาม
ตีกับพ่อเตรียมมาได้โอ้ย
เจ็ดสอง
ตำเจ้าของเปลี่ยนเนาะ
เฮ้ยไปตามมึงกับของมา
เดี๋ยวกูเขาลากแก้นไปน้อยก็ได้หรอ
เจ็ดสองแล้ว หาเตรียมเดี๋ยวเกมเอา
โอ้ยมันเกิดไปตามห้องเจ้าของว่ะ ก็บ่ผิดว่ะ
อยู่เราสิแพ้เราย่านแพ้แล้วจึงมาเยี่ยวดูมาใส่เติมเลยพะนะมา
เออเราได้พูดดิ
บ่แม่นนะขอบไป อย่าไปดูมาเติมมาตี
เออแม่นละ
อืมไปไหน
อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
มันสิตีจอดอ่ะ
เขาเดียวก็เลยด้วยสิ
เขาก็เตี้ยนี่แม่แม่งเอ้ย
เอ อ
มันหาตีเลยไปตีจอดมาจอด
เอาเลยบัดนี้มันนาทีเลย
ตีเกมตีเกม
ตีหน่วยเดียวนี่เกมเห็นบ่
เกมอยู่ดี
เมียนครับ
บอยต้องตีถึงนี่
มันเกมแล้วเนี่ยมันเราล่างไปแล้วนี่คือ
เฮ้ยเออ
ไม่เดี๋ยวบ่ถึงบ่เกมเลย
ได้แต้มหนึ่งไม่แล้วนี่ ฮะ
โอ้ยตีเลยบ่บ่จอดเลยครับเนาะ
คือแต้มหนึ่งไม่เลยแต่เท่าได้แต้มได้แต้มเดินล่างนี่ละ
บ่บ่ จอดบ่มันไปตามห้อง
คือแต้มหนึ่งไม่มันเกมแล้ว
พ่อเดียว แต่มัน ไหนเปลี่ยนบ่ได้
ล่างไม่แล้วนี่
สวยเกม
เอ้ย
เกมจะไหนมันเกมแล้วแล้ว
เออ มาวัดขนาดสองลูกนี่แม่แกมันแลนไหม บ่ได้บ่เล่นแล้วแต่ละไปมาอีหลี
มันเกมแล้วหันหรอแม่มันจะไม่เกมมันอีก
มาเบิ่งดีปอบ เบิ่งอีดีเบิ่งอีดี
วัดกับวัดตัวนั้น
เออ
เอาแม่น
พอวัดบ่
มันเกมมาหันหรอแม่มันเกมไม่อีก
เอาวัดอยู่
นั่นแล้ว
ล่างไม่แม่คนแพ้ขึ้นต้องหัน
เพราะแต่กูบ่ตีได้นี่ แกมันแลนขึ้นมาไหม
วัดวัดวัดเออวัดเขา
ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
แม่น
พอดำนี่ตีเลยจังหวัด
บ่
ตีเลยว่าเพียง
วัดก่อน
ล่างไม่อยู่นี่หรอ
เนี่ย
ศูนย์ศูนย์อยู่
สามสิบเจ็ดเพิ่ง
มันว่าศูนย์ศูนย์เนี่ยเหรอ
เออเอามาลาวัดเลยเออเอาเลยตามตาสายตาตัวเขาเดียวก็เห็นเลยนี่เขาเบิ่งน้ำซื่อๆ
แม่นว่าเกมเลย เกมล่างเดี๋ยวเกมมาหันเนาะเขาเลย
สามสิบห้าครับ
เออห่างสองเส้นคุณห่าง
ใช้ฝาครับสามสิบเจ็ดเพิ่ง
มันสู้ไปวัดหาที่แตกอย่างมันเกมเหรอ